สักครั้งในชีวิตปอร์เช่ชวนคนรุ่นใหม่บริจาคเลือดโชว์พลังแห่งการให้ในโครงการแบรนด์พลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิตจัดโดยแบรนด์ซุปไก่สกัดรวมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ศิลปินหนุ่มมาเท่ความสามารถรอบด้านอย่างปอร์เช่ศิวกรอดุลสุทธิกุลที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลที่ featuring กับมัชชาโมซิมันในเพลง I Like You I Love You ล่าสุดหนุ่มปอร์เช่เคลียร์คิวงานมาร่วมรณรงค์ชวนคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะนิสิตนักศึกษามาโชว์พลังแห่งการให้ด้วยการบริจาคเลือดกับโครงการแบรนด์พลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิต 2568 BRANDSYoungBlood 2025 ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 25 ค่ะโดยบริษัทซันโทรีเบเวอเรจแอนด์ฟู้ดประเทศไทยจำกัดผู้นำตลาดอาหารเสริมสุขภาพภายใต้ตาผลิตภัณฑ์แบรนด์ในประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียร่วมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยภายในงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการแบรนด์พลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิต 2568 แขกรับเชิญสุดพิเศษหนุ่มปอร์เช่ไม่พลาดร่วมแสดงพลังแห่งการให้พร้อมเผยว่าการบริจาคเลือดเป็นเหมือนการมอบชีวิตให้ผู้ป่วยหรือผู้ที่ต้องการเลือดเพื่อต่อชีวิตซึ่งเราก็ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรนอกจากการให้เลือดทั้งนี้การบริจาคโลหิตเพียงหนึ่งครั้งสามารถช่วยได้ถึง3ชีวิตยิ่งถ้าบริจาคทุกๆ3เดือนในแต่ละปีเราจะสามารถช่วยเหลือได้ถึง12ชีวิตจึงอยากชวนทุกคนมาบริจาคเลือดลองสักครั้งแล้วครั้งต่อๆไปจะตามมาเองผมว่าการให้เป็นสิ่งที่ดีทำให้เรามีความสุขและความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้มอบให้กับผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ไปนะครับ อ่ะใช่ครับกับวันนี้ฮะกิจกรรม
ครับผม ครับผม
วันนี้ฮะมาร่วมกิจกรรมอะไรฮะ
มา BRANDSYoungBlood ครับเรียกว่ามาเชิญชวนทุกคนมาบริจาคเลือดนะครับเพราะว่า
อืม
ช่วงนี้เลือดขาดแคลนนะครับในการให้คนก็
ครับ
เหมือนทางแบรนด์เขาก็อยากให้ผมเป็นตัวแทนของทุกๆคนให้มาบอกทุกคนว่า การบริจาคเลือด1ครั้งมันสามารถช่วยชีวิตคนได้3คนนะครับทุกๆ3เดือนก็เลยแบบถ้าเกิด1ปีก็12คนก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ผมอยากบริจาคเลือดอยู่แล้วด้วยก็อยากให้เชิญทุกคนมาบริจาคเลือดเพราะว่าช่วงนี้เลือดขาดแคลนนะครับก็
อืม
อืม
อยากให้ทุกคนมาช่วยๆกันเยอะครับ
ส่วนตัวเราเคยบริจาคเลือดมาก่อนแล้วใช่ไหมคะ
เคยแล้วครับแต่ว่านานมากๆแล้วครับ
อืม
ได้กลับมาบริจาคเลือดอีกครับ
อย่างหลายคนจะมองว่าเอ้ยการบริจาคเลือดน่ากลัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
มันอาจจะมีคนกลัวเข็มแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเรา
ครับ
มันเหมือนได้2ต่อคือ1 คือเราได้ออกกำลังกายในการทำให้คือเลือดเราจะต้องสะอาด
อา
แข็งแรงพร้อมให้กับทุกคนได้มันก็คือเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอะไรอย่างงี้มันก็เหมือนเราได้ช่วยตัวเองแล้วก็ได้ช่วยคนอื่นแล้วก็เป็นการให้เลือดคือการที่
ครับ
เห็นผลเลยทันทีโดยแบบว่าไม่ได้แบบ รออนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับกับการให้เลือดครับ
ครับ อืมอาฝากเชิญชวนหน่อยครับให้มาบริจาคเยอะๆหน่อย
ครับผมก็ฝากเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาช่วยคนทุกคนในการบริจาคเลือดตัวเองนะครับเพราะว่าเลือดของคนเรามันผลิตตลอดเวลาแล้วก็ถ้าเกิดเลือดเรามันจะมีเลือดใหม่เลือดเก่าเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดเลือดเก่าเราเสียเราก็ทิ้งไปแต่ถ้าเกิดเรามาบริจาคเลือดมันก็คือเอาเลือดเราอะที่มันใช้เนี่ยมาให้ช่วยทุกๆคนเป็นแบบเรียกว่าเป็นคลังไว้นะครับเพราะว่า
อืม ครับ
ช่วงนี้เลือดค่อนข้างขาดแคลนก็อยากเชิญทุกคนอีกรอบนะครับผมมาที่
ครับ
นี่เลยครับ ศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทยนะครับผม
อา อะเริ่มปีใหม่ครับเราตั้งเป้าชีวิตปีนี้ยังไงบ้าง
ครับ ปีใหม่ปีนี้เหรอครับก็ทำผลงานหลายๆอย่างแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับ การเปลี่ยนแปลง ในด้านผลงานด้วยครับผม
อุ๊ยการเปลี่ยนแปลงยังไงนะ
การเปลี่ยน
ทุกคนดูตื่นเต้นไม่ก็ทำอัลบั้มทำอะไรอย่างงี้ครับผมแต่ว่าแบบมีค่อนข้างจะมีปัญหามีอะไรเยอะแยะก็ค่อยๆเคลียร์ทีละเรื่องครับ
<chuckles> อา
สำหรับปีนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรที่มันแปลกใหม่มากขึ้นไหมคะสำหรับผลงานของ
อืม
เรียกว่าเป็นสไตล์ที่ผมอยากทำมากขึ้นแล้วกันครับแต่ว่ากำลังเริ่มๆทำอยู่ยังไม่ได้แบบปล่อยออกมาสักอย่างครับตอนนี้ก็จะมีผลงานที่ปล่อยก็คือไปร่วม
อืม
feat กับคนอื่นหรือว่าเป็นผลงานในด้านอื่นๆแทนครับ
อืมเรามีธงไหมคะว่าปีนี้เป้าหมายอะไรที่แบบตัวเองอยากทำมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อยากปล่อยบั้มให้ได้ก่อนครับปีนี้
อืม
ประมาณเพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างนานนิดหนึ่งครับพอเวลาเราจะทำอะไรที่มันแบบ มี layer อะไรอย่างเงี้ยครับเลยแบบคิดเยอะผมเป็นคนคิดเยอะครับ
ครับแสดงว่าเรามีส่วนในทุกขั้นตอนในการทำเลยใช่ไหมอืมโตขึ้นไหมโตขึ้นไหมแอบแง้มนิดหนึ่งแบบ
ใช่ๆใช่ครับ
อืม
โตขึ้นหรือเปล่าล่ะครับ
อืม
โตขึ้นนะครับในด้านผมว่าในด้านความคิดแล้วกัน
อา
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราทำสมัยก่อนเราก็แบบเออทำๆไปโดยที่แบบว่าไม่ต้องอะไรอย่างงี้เยอะแต่พอเราโตขึ้นเราก็แบบต้องมาคิดถึงหลายๆอย่างแล้วมันมีเรื่อง business เกี่ยวด้วยมีเรื่อง การลงทุนมีเรื่องอะไรอย่างงี้เกี่ยวเยอะแยะหมดเลยครับการคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างงี้มันตามมาด้วยความกดดันไหมครับลูกเพราะว่า
กดดันตัวเองยังเป็นคำตอบเดิมกดดันตัวเองครับแล้วก็ผมว่ามันกดดันส่วนมากกดดันจากตัวเองนะเพราะว่าผลลัพธ์ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราชอบอะ
เออ อืม
มันก็คือผลลัพธ์ที่เราอยากได้อยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ชอบนี่แหละครับคือปัญหา
ครับ อืม อ
ตอนืนี้มันถึงประมาณขั้นตอนไหนแล้วอะเชฟ
ม
5%ครับ
5%
5%ครับ ถอยลงเรื่อยๆครับ
<laughs>
ไม่เคยเพิ่มขึ้นครับผม
เอออะ
เออ โอเค
แล้วก็เรื่องล่าสุดผลงานที่เคยไปถ่าย
ครับ
MV กับ Mabel แฟนๆก็จิ้นใหญ่เลยสำหรับผลงานชิ้นนี้
ครับผม อ๋อเหรอครับผม
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งเป็นไงบ้าง
ขอบคุณสำหรับการตอบรับที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับก็
อืม
อืม
มีผมปีที่ผ่านมาเราได้ทำ ผลงานหลายรูปแบบเลยมีร่วม featuring มีไปเล่น MV ให้มีไปถ่าย Dance Performance นะครับเดี๋ยวผมจะไล่มี feat กับอันนี้ก่อนครับน้องๆ Mix Fruit นะครับเพลงต้านไม่ไหวอันนั้นไปร่วมร้องเพลงแล้วก็เป็นพระเอก
อืม ค่ะ อืม
MV แล้วก็เพลงต่อมาคือ produce เพลงให้ก็คือเป็นโปรดิวเซอร์ทำดนตรีให้น้องไทโอเพลง
อืม
Oxygen นะครับผมแล้วก็มี ถ่ายเป็นพระเอก MV ให้น้องลิสานะครับเพลง My Daisy ร่วมกับน้องมาเบลนะครับผมก็อันนี้ที่พี่เขาถามไปก็คือกระแสตอบรับก็ดีอะไรอย่างงี้ซึ่งดีทุกเพลงเลยนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็เพลงต่อมาคือเป็น Dance Performance เพลง Heartstopper กับมาเบลนะครับอันนี้เป็นวิดีโอเต้น
อืม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมี ที่เพิ่งปล่อยมาอีก อ๋อที่เพิ่งปล่อยมาก็เป็นของต้าอู Special Dance
อืม
อืม
Performance เพลงละลายนะครับผมก็ที่ทุกคนได้เห็นไปนะครับ แล้วก็ล่าสุดเพลง I Love You I Like You I Love You นะครับของมัจฉานะครับก็ไปร่วม featuring ไปเป็นพระเอก MV กับร้องเพลงแรปครับผม
อืม
มีหลายอย่างให้ทุกคนได้ติดตามดูครับ
อืม
หลาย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 รสชาติครับ
อืมแต่สำหรับคือเรียกว่าหลายๆผลงานที่ตัวเองไป X กับคนอื่นๆก็คือกระแสตอบรับดีหมด
ก็เป็นในหลายแนวครับเพราะว่าหลายๆคนก็ได้ชิมในแต่ละรสชาติที่แบบว่าผมไป
อืม
แล้วก็
อืม
ชอบแนวไหนก็จะเห็นกระแสแบบมันเป็นกลุ่มๆอะครับก็เลยแบบว่าหลายๆเขาก็จะชอบกัน
อืม มันแตกต่างมากไหมคะกับการร่วมงานในแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยมีการแบบว่าปรับตัวยากไหมกับคนนี้เอ๊ะแล้วก็ไปกับอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แตกต่างตรงที่ว่าสไตล์แต่ละคนต่างกันครับ
อืม
target audience เขาจะต่างกันโอเคเราพูดเยอะเกินพูดแบบลึกเกิน แต่ละคนสไตล์ต่างกันครับก็คือความสนุกของเพลงก็จะต่างกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
อืม
จะเห็นเราในบทบาทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อาครับแต่ว่าคนก็เชียร์แบบจิ้นกับมาเบลเยอะไง
อืม
อ๋อเหรอครับผม
เราเห็นกระแสไหมว่าแบบ
พอเห็นบ้างพอเห็นบ้างพอเห็นบ้างครับ
viral พอสมควร
อืม
ก็เห็น มีทำเป็นโปรเจกต์อะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณสำหรับกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะครับ
เออ อืม
อืม
มันมีความเป็นไปได้ไหมถ้าแฟนๆเขาลุ้นจะพอขึ้นไหม
อ๋อน่าจะยากครับ
<chuckles>
ตอบคำอันใหญ่กัน
อืม เออ <chuckles>
<laughs> ไม่เราเป็นคนร่วมงานกันอย่างงี้เรารู้สึกดีในการร่วมงานกับน้องครับเราเป็นแบบคน
อา ครับ
อืม
ที่แบบคุยกันเข้าใจร่วมงานกันได้แล้วก็ร่วมงานกันสบายใจอะไรอย่างงี้ครับผม
อืมๆๆอย่างน้องเป็นแบบน่ารักไหมตอนร่วมงานหรือยังไงบ้างครับ
อืม เออ
มันไม่เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นกันครับ ผมบอกแค่นั้นแหละครับผมมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเห็นกันครับ
อุ๊ย
อืม
ยังไงอะมันเขาไงโก๊ะหรืออย่างงี้เหรอ <chuckles>
<laughs> สนุกสนานสนุกสนานครับเราถ่ายกัน
เออสนุกสนานจอยๆ
joy ๆอะไรอย่างงี้ครับผม
อืม
อืม แสดงว่าตอนอยู่ในกองด้วยกันมันก็เป็นบรรยากาศแบบคนร่วมงานพี่น้องอะไรอย่างงี้เปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่สนุกสนุกกันไปมาอย่างงี้ครับผมก็เป็นแบบ
อืม
ทั้งฝั่งผมฝั่งผู้จัดการเขาฝั่งเขาแล้วก็แซวๆกันสนุกกันครับ
อืม
อย่างตัวเช่มีโอกาสจะได้แบบเล่นซีรีส์อะไรต่างๆไหม
เล่นซีรีส์เหรอครับ
งานแสดงให้แบบแฟนๆได้ดูอย่างงี้
มีโอกาสก็อยากก็มีติดต่อมามีไป
อืม
cast บ้างอะไรอย่างงี้ครับแต่ก็เดี๋ยวต้องรอโอกาสอื่นๆอีกอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
ใช้หลายๆอย่างประกอบใช่ไหมว่าแบบจะเล่นเรื่องนี้มันต้องมีอะไรบ้าง
อะไรนะครับผม
หมายถึงว่าเหตุผลในการจะเล่นเรื่องหนึ่งอะเช่อะมีอะไร
รับแสดง
มันก็แล้วแต่บทด้วยเพราะว่าเราอยากเล่นอะไรที่มันฉีกจากตัวเองบางทีก็แบบ สิ่งที่ติดต่อมามันคล้ายๆกับสิ่งที่เราเคยเล่นไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยค่อนข้าง
สิ่งที่อยากแสดงเป็นยังไงอะที่ฉีกจากตัวเอง
อ๋อคำตอบเดิมครับผมอยากเป็นฆาตกรครับ
อยากเป็นแบบพวกไซโคพาธอย่างนี้ปะ
<laughs>
ใช่ผมอยากเป็นไซโคพาธครับผม
เอ
ผมอยากเป็นฆาตกร
อ
อืม
เรียกว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่อยากทำมากๆเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
อืม
อืม
อา
ก็รอลุ้นดูเนาะ ว่าจะ
รอลุ้นดูครับรอลุ้นดูครับผม
อืม
อืม
โอเคค่ะ